ทะสถิต อยู่ในใจ ไทยทั้งชาติ ทะเปลืองปราด แก้ปัญหา พาสุขสันต์ ทะเสริมศาสตร์ ศิลป์ขันขาน สารสัมพันธ์ ทะบุกบัน มิขยาด ราชกิจจา ทะเสด็จ ไปทั่วแดน ทุกแคว้นเขต ดุจมาตุเรศรักบุตร สุดห่วงหา อาทรทุกข์ สุขของ ของประชา เยี่ยมไพร่คว้าทุกหมู่เหล่า ของเผ่าไทย สุภมงคล ดลดิถี ศรีสิงหา 12 มา บรรจบ ครบสมัย เฉลิมชน ราชินี ศรีกรุงไกร ขอเทิดไท้ ให้พระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าว่าที่ร้อยตรีสมชาย ริมคีรี ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี